ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ้า10 บาทจ้า พี่ทำงานไฟแนนซ์อยู่ที่เต็นท์รถมือสองหรือเปล่าคะพี่ บีอยากได้รถมือสองอะเอาไว้ไปขายของข้างนอกอะค่ะพี่ บี
มีขายข้าวเหนียวมะม่วงแค่10 บาทอะ เครดิตมันไม่ผ่านหรอกบี แล้วเป็นแม่ค้าขายของข้างทางแบบเนี้ย ยังไงเครดิตก็ไม่ผ่านบี
ตัวเลขนะคะการปิดกิจการนะคะของบรรดาธุรกิจต่างๆนะคะพบตัวเลขว่ามันเริ่มมียอดที่เพิ่มสูงขึ้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดี
พอจะมีมาตรการอะไรช่วยเหลือบีได้บ้างไหมคะ
ไม่ได้แล้วครับคุณบี เนื่องจากคุณบีอ่ะ ผิดนัดชำระกับทางธนาคารมาหลายครั้งแล้วครับ ทางเราเลยจำเป็นต้อง ดำเนินการครับผม
บีขอเวลาอีก1 อาทิตย์ได้ไหมคะ บีมีรถแล้วก็ที่ดิน บีจะเอาทรัพย์สินไปให้ทางธนาคารประเมินนะคะ ภายในอาทิตย์นี้ค่ะ ขอร้องนะคะ
ได้ครับคุณบี แต่ถ้าหากครั้งเนี้ยคุณบีผิดนัดชำระอีก ทางเราต้องดำเนินการตามกฎหมายแล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิว สวัสดีค่ะคุณวิว
คุณบีคะ ตอนนี้พนักงานทั้งหมดนะคะกำลังรวมตัวกันจะประท้วงค่ะ ถ้าคุณบีไม่จ่ายเงินเดือนของพวกเราที่ค้างไว้ทั้งหมด3 เดือน
คุณวิวคะ รบกวนคุณวิวช่วยแจ้งพนักงานหน่อยนะคะ ว่าบีขอเวลาอีก1 อาทิตย์ บีจะรีบจัดการให้นะคะคุณวิว
1 อาทิตย์พวกเราก็ต้องกินต้องใช้นะคะ
ถือว่าบีขอร้องละค่ะ ตอนนี้บีกำลังเร่งจัดการให้อยู่นะคะ คุณวิวช่วยบีหน่อยนะคะ
ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณบีไม่จ่ายภายใน1 อาทิตย์ พวกเราจะไปร้องเรียนที่กรมแรงงานนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ 10,000 จะอยู่ได้กี่วันอะ มะม่วงเหรอ
โอ้
ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ้า10 บาทจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงจ้า อร่อยอร่อยเลยนะข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ้า10 บาท10 บาทจ้า คุณพี่สวัสดีจ้าข้าวเหนียวมะม่วงไหม
ข้าวเหนียวมะม่วง10 บาท ทำไมขายถูกจังอะ
ต้นทุนฉันอะมันไม่สูง เนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยแม่ฉันส่งมาจากต่างจังหวัดน่ะ แล้วก็ไอ้มะม่วงเนี่ยฉันปลูกอยู่หลังบ้านจ้ะพี่ พวกใบตองเอยใบเตยเอยของพวกเนี้ยก็อยู่หลังบ้านฉันเหมือนกัน เนี่ยฉันเอามาขายแค่10 บาทอะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ก็เลยอยากจะช่วยๆกันน่ะอยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยอร่อย พี่ลองชิมไหมจ๊ะอร่อยนะ
โอ้ยไม่เอาอะไม่เอาของไม่มีคุณภาพ
เออไม่ใช่นะจ๊ะพี่ ฉันเอาแต่ของมีคุณภาพมาทำทั้งนั้นเลยนะ อร่อยมากเลยนะพี่ลองชิมก่อนสินะ
ถ้ามันมีคุณภาพมันจะขายถูกได้ยังไง10 บาทโอ้ยไม่เอาไม่กล้ากิน
เออพี่เดี๋ยวก่อนสิ
ไม่เอาไม่เอาถูกจนน่ากลัว
พี่จ๊ะ พี่
ไม่เอาไม่เห็นน่าอร่อยเลย
ฉันก็เอาแต่ของมีคุณภาพมาทำนะ ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ๊ะ เอาคุณพี่สวัสดีค่ะข้าวเหนียวมะม่วงไหม
อุ้ย ข้าวเหนียวมะม่วง10 บาทเองเหรอ
ใช่จ้า ลองชิมสักถ้วยไหมจ๊ะ
งั้นเอา ถ้วยหนึ่ง
ได้จ้า ถ้วยหนึ่งนะ
ขอกะทิเยอะๆนะ
ได้จ้า
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
นี่จ้า
10 บาท
ขอบคุณนะจ๊ะ
บาท
แป๊บนึงนะ ขอบคุณจ้าขอบคุณนะ เป็นไงจ้าอร่อยไหม ขอบคุณมากนะจ๊ะไว้มาอุดหนุนใหม่นะ ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ๊ะ10 บาทจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ๊ะ10 บาท10 บาทจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ๊ะ อ๋อสวัสดีค่ะคุณ
ขายข้าวเหนียวมะม่วง10 บาทเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม งั้นขอชิมก่อนได้ไหมคะ
ได้สิคะ
มะม่วงสวยมากเลยค่ะ
<laughs> มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะคุณปลูกอยู่หลังบ้านนี่เองนะคะ ปลูกเองเลยค่ะ ต้นน่ะใหญ่มาก อ่ะนี่ค่ะลองชิมก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อืม ข้าวเหนียวนิ่มมากเลยค่ะกะทิก็หอมมากๆด้วยอืมงั้นเฟิร์นขอสั่ง10ชุดเลยนะคะจะเอาไปฝากเพื่อนที่กองถ่ายนะคะ
10 ชุดนะคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อืม ว่าแต่ทำไมคุณ ไม่ไปขายข้างถนนใหญ่อย่างเงี้ยล่ะคะ จะได้ขายดีกว่านี้อะค่ะ
คือฉันก็อยากไปขายนะคะ แต่ว่า ฉันไม่มีรถอะค่ะ ก็เลยว่าจะขายที่นี่ พอได้กำไรอะค่อยขยับขยายนะคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นวันนี้เฟิร์นขอ ถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหมคะจะช่วยโปรโมทนะคะ
ได้สิคะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้แวะมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะ ข้าวเหนียวมะม่วง10 บาทค่ะ ม่วงไหมจ๊ะ อ้าว
โอ้
สวัสดีค่ะ
อ๋อ10 ชุดครับ
โอ้10 ชุดเลยเหรอคะ
ครับผม
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ม่วงไหมจ๊ะ10 บาท10 บาทจ้า อร่อยอร่อยนะ ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ๊ะ
บี
เอ้าพี่แจงเอ้ยพี่แจงพี่ทำงานไฟแนนซ์อยู่ที่เต็นท์รถมือสองหรือเปล่าคะพี่
เออใช่เฮ้ย มีใครอยากได้รถมือสองเหรอ
อ๋อบีเองค่ะบีอยากได้รถมือสองอ่ะเอาไว้ไปขายของข้างนอกอะค่ะพี่
บี run statement ไหม
ค่ะรันค่ะพี่ คือ มันยังมี
แต่ บี มีขายข้าวเหนียวมะม่วงแค่10 บาทอะ พี่ว่าเครดิตมันไม่ผ่านหรอกบี แล้ว เนี่ยเป็นแม่ค้าขายของข้างทางแบบเนี้ย พี่ว่า ยังไงเครดิตก็ไม่ผ่านบี บีอย่าเสียเวลามายื่นเอกสารแล้วทำเอกสารอะไรกับพี่เลยนะพี่ว่า
เออ
มันเสียเวลาเปล่าอ่ะบี
แต่ว่าพี่แจ้
โอ ย
ง
อย่าไปคิดถึงเลยไม่ได้หรอกบียังไงก็ไม่ผ่าน บีเอาข้าวเหนียวมะม่วงเอา4 ห่อ พี่จะเอาไปฝากน้อง ฝ่ายขายเอา4 ห่อนะเอา4 ห่อ
ได้ค่ะพี่
เอากะทิเยอะๆด้วย
ค่ะค่ะ นี่ค่ะพี่สี่ห่อ
ขอบคุณนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ๊ะ10 บาทจ้า ข้าวเหนียวมะม่วง10 บาทจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงไหมจ๊ะ เอ้า สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะครับนี่ใช่ร้านข้าวเหนียวมะม่วง10 บาทของคุณบีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะมาถูกแล้วค่ะ
หุย งั้นผมขอชิมหน่อยสิครับ
โอ้ได้เลยได้เลยค่ะ
อืมคุณบี ผมอะตามคุณบีมาจากไอจีคุณเฟิร์นเลยนะครับ
อุ้ยจริงเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ เขาว่าข้าวเหนียวมะม่วงคุณบีอะ อร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยครับ
ค่ะ
อืม
แป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
นี่มาไกลไหมคะ
ไกลอยู่ครับ
อืม
อืม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
แล้ว ทำไมคุณบีมาขายอยู่ตรงนี้อะครับ
คือ ความจริงบีก็อยากออกไปขายข้างนอกกันนะคะแต่ว่า <laughs> บีไม่มีรถอะค่ะก็เลยต้องขายอยู่ที่เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะ
ขอชิมก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะชิมเลยค่ะ จะถ่ายรูปอะไรก็ได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะ
ได้ครับ อืม
เป็นไงคะ
อืม คุณบี ข้าวเหนียวมะม่วงคุณบีอร่อยมาก
<laughs>
นี่10 บาทจริงเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะ10 บาทเองค่ะ
คุณบี นี่มาอร่อยเกินกว่าราคา10 บาทอีกนะเนี่ย
อืม คือว่า
อืม
ต้นทุนมันไม่ได้แพงอะค่ะ อีกอย่างมะม่วงเนี่ยบีปลูกหลังบ้านเองเลยนะคะดูแลอย่างดีเลยืค่ะ
อ ม คุณบีครับแล้วข้าวเหนียวมะม่วงคุณบีอ่ะ เก็บไว้ได้นานเท่าไหร่เหรอครับ
อืมถ้าจะให้ดีนะคะต้องทานเลยค่ะถึงจะอร่อยแต่ว่าถ้าอยากเก็บไว้จริงๆอะก็อยู่ได้ไม่เกิน3 วันค่ะ
3 วัน
ใช่ค่ะ
อืม คุณบีครับ ผมชื่อไกด์นะครับพอดีผมทำธุรกิจส่งออกครับคุณบี ผมชิมข้าวเหนียวมะม่วงคุณบีแล้วว่ารู้สึกชอบมากเลยอ่ะ ผมว่า จะเอาข้าวเหนียวมะม่วงของคุณบีอ่ะส่งออกครับ คุณบีสนใจไหมครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับคุณบี เพราะว่าคนจีนอ่ะเขาชอบทานข้าวเหนียวมะม่วงมากเลยนะ แล้วยิ่งข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยๆแบบเนี้ย เขาต้องชอบมากแน่ๆเลยครับ
ได้ค่ะคุณไกด์แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
แล้ว คุณบีมีวิธียืดอายุสินค้าของคุณบีได้นานเท่าไหร่เหรอครับ พวกข้าวเหนียวกะทิอะไรพวกเนี้ยครับ
บีว่า บีจะลองคิดสูตรนะคะบีว่าบีทำได้ค่ะ
งั้นวันเนี้ยผมขอเหมาหมดนี่เลยครับคุณบี ผมจะเลี้ยงพนักงานครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับคุณบีเอาใส่ถุงหมดเลยครับคุณบี
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวบีแถมให้ด้วยนะคะ
ดีเลยครับ คุณบีครับนี่เป็นสัญญาฉบับจริงนะครับเดี๋ยวคุณบีลองอ่านรายละเอียดก่อนนะครับติดขัดตรงไหนอะถามไกด์ได้นะครับ
บีได้อ่านฉบับร่างแล้วก็ตรวจสอบที่คุณไกด์ส่งมาให้แล้วนะคะ บีไม่ติดขัดอะไรเลยค่ะคุณไกด์
ดีเลยครับ งั้นเดี๋ยวคุณบีเซ็นตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
นี่เป็นเงินลงทุนก้อนแรกของเรานะครับคุณบี
ขอบคุณมากนะคะคุณไกด์
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจกันนะครับคุณบี
ยินดีเช่นกันค่ะ
เอ้า บี
แจง
วันนี้ไม่ขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วเหรอ
บีไม่ได้ขายแล้วค่ะพี่แจง
เอ้าเจ๊งแล้วเหรอ
เปล่าค่ะคือบี
โอ้ยเสียดายน้องที่บริษัทน่ะฝากซื้อตั้งหลายห่อนะเนี่ย โอ้ยแล้วนี่ รถป้ายแดงใครอะปล่อยให้มาจอดที่จอดรถบ้านบีได้ไงเนี่ย
รถคันนี้รถบีเองค่ะ
ไฟแนนซ์ที่ไหนเนี่ยปล่อยรถป้ายแดงให้แม่ค้าขายข้าวเหนียวข้างทางแถวในซอยอีกต่างหากอุ้ย แล้วแบบนี้ จะเอาปัญญาที่ไหนมาผ่อนเนี่ยบี
บีไม่ได้ผ่อนค่ะพี่แจงบีซื้อเงินสดค่ะ แล้วที่บีบอกว่าบีไม่ได้ขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วอ่ะจริงค่ะ บีไม่ได้ขายที่ไทยแล้วค่ะ บีส่งออกต่างประเทศนะคะพี่ส่งไปหลายประเทศด้วยนะคะ ถ้าพี่แจงไม่มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวบีขอตัวก่อนนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง ส่งออกเลยเหรอ?